เป็นต้นไปชีวิตของเจ้าสิเป็นจั่งใดให้ไพ่เล่าเรื่อง นับจากมื้อนี้เป็นต้นไปชีวิตเจ้าสิเป็นจั่งใด โอ้ เรื่องการเงินเนาะจ้าเนาะไพ่ห้าเหรียญขึ้น เจ้าสิค่อนข้างลำบากในการใช้ชีวิตอยู่ต้องบอกจั่งซั้นไพ่ห้าเหรียญขึ้นนี่ หากมีเงินใหญ่ผู้ใดยืมเด้อ หากให้เขายืมแล้วเจ้าสิได้คืนยากต้องบอกจั่งซั้นเลยไพ่ห้าเหรียญขึ้น ในเรื่องการเงินนี่ เพราะว่าเจ้าก็ค่อนข้าง ลำบากในการใช้จ่ายและเจ้าก็เฮ็ดอิหยังบ่ได้ช่วงนี้อาจสิเป็นวันหยุดพักผ่อนของเจ้าก็ได้ ไพ่สี่ดาบขึ้นนี่ เฮ็ดหยังบ่ได้เลย ความรักของเจ้าก็ยังฮักกันดีกับเมียกับลูกเด้อ ยังฮักกันดีสามีภรรยาน่ะบ่มีหยัง บ่มีเรื่องอิหยังที่สิผิดใจกันต้องบอกจั่งซั้นเดะ แต่ว่าเจ้าก็แอบคิดอยู่ในใจของเจ้าลึกๆอาจสิคิดกังวลในเรื่องการเงิน เพราะว่าการเงิน ของเจ้าบ่ค่อยสะดวกมันขึ้นไพ่ห้าเหรียญ เจ้าสิมีความวิตกกังวลเรื่องการเงินส่วนเรื่องความรักบ่มีหยังให้เจ้าวิตกกังวลเด้อเรื่องความรักนี่ยังฮักกันดีในเรื่องความรักต้องบอกจั่งซั้นเลย และเจ้าก็อยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่ดี ต้องบอกจั่งซั้นเลยเป็นเจ้าของกิจการพู้นล่ะเพราะว่าราชินีถือไม้เท้าขึ้นเป็นเจ้าของกิจการเป็นเถ้าแก่คนแล้ว มีกิจการเป็นของเจ้าของแล้ว ต้องบอกจั่งซั้นเลย แต่ว่าเจ้าก็คิดเรื่องการเงินนี่ล่ะ เอาเงินมาหมุนในบริษัทจั่งซี้เนาะ ในสายการงานของเจ้าเจ้าเป็นคนมีความยุติธรรมเด้อไพ่เจ็ดติกขึ้น มีความยุติธรรมเป็นคนดีคนหนึ่งพู้นล่ะ แล้วก็เจ้าก็ บ่มักเฮ็ดอิหยังลับๆเจ้าเป็นคนเปิดเผยต้องบอกจั่งซั้นเลย เป็นคนดีอะจัสติสขึ้นไพ่ความเที่ยงธรรมขึ้น แล้วก็ในสายการงานของเจ้าเจ้าขมักเขม้นเลยในการเฮ็ดงานต้องบอกจั่งซั้นเลยงานที่เจ้าเฮ็ดเป็นงานฝีมือต้องบอกจั่งซั้นเลยเจ้าต้องเฮ็ดคนเดียวของเจ้าเท่านั้นล่ะเป็นงานฝีมือจั่งซี้ หรือหากเจ้าเปิดบริษัทเจ้าก็สิมีลูกน้องมาสมัครงานบ่น้อยเลย รับผิดชอบงานนี่ เมื่อยพู้นล่ะต้องบอกจั่งซั้นเลยเพราะว่าเป็นงานฝีมือเนาะจ้ะเนาะ ครอบครัวเจ้าก็อยู่เย็นเป็นสุข เฮ็ดหยังก็สิเจริญรุ่งเรืองเห็นบ่นี่ครอบครัวนี่แล้วก็เจ้ากับเมียเจ้าก็ บ่ได้มีเรื่องผิดใจกันเด้อ ฮักกันดียังฮักกันดีในเรื่องความรัก หนักแน่นกันพู้นล่ะต่างฝ่ายต่างฮักกัน ไพ่10ถ้วยขึ้นนี่ ต้องบอกจั่งซั้นเลย ครอบครัวนี่อยู่เย็นเป็นสุข บ่มีหยังผิดใจกัน แต่ว่าให้ระวังในเรื่องการเงินเท่านั้น อย่าให้ผู้ใดยืมเงิน เพราะว่าเจ้าก็มีกิจการเป็นของเจ้าของแล้ว หากยืมไปแล้ว เจ้าของก็มีกิจการเป็นของเจ้าของ หากเจ้าให้เขายืมไปแล้ว แล้วเขาบ่คืนนะ กลายเป็นว่าเจ้าของต้องมาติดขัด เพราะว่าหยัง เจ้ามีกิจการเป็นของเจ้า เจ้ามีลูกน้องนะ เจ้าต้องใช้เงิน ต้องบอกจั่งซั้นเลย อย่าให้ผู้ใดยืม หรือคันยืมไปแล้วเจ้าก็ต้องเบิ่งนำว่า เอาง่ายๆ ว่าสิให้ผู้ใดยืมก็ต้องเบิ่งนำว่าเขามีเงินสิคืนบ่จั่งซั้นนะ จั่งให้เขายืมไป ต้องบอกจั่งซั้นเลย บ่ซั้นเจ้าสิลำบาก เพราะว่าหยัง เวลาไปทวงเขาก็ซังต่างหาก เครียดให้เฮาต่างหากเนาะ เวลาเฮาไปทวงเงินก็เลย ทวงถามจั่งซี้ เรื่องเงินจั่งซี้ ดีบ่ดีซังเฮาอีก เอาง่ายๆ ว่าบ่ให้ไผยืมดีที่สุด ช่วงนี้ไพ่ขึ้นมาเตือนเด้อ สำหรับผู้ใดที่มีธุรกิจเป็นของเจ้าของ เพราะว่าไพ่ขึ้นราชินีถือไม้เท้าขึ้น มีกิจการเป็นของเจ้าของ ก็ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายในเรื่องการเงิน สิให้ผู้ใดหยิบยืม เพราะว่าเดี๋ยวบริษัทเจ้าติดขัดได้ ต้องบอกจั่งซั้นเลย มันสิมีผู้มาหยิบยืมเงินเจ้าอยู่แล้ว ต้องบอกจั่งซั้นเลย เอา ส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวค่อยอ่านให้ใหม่